Zombie Apocalypse.
อ่ะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยครับกับผมนายเป้าแมน ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game ก็กลับกันมาแล้วนะครับในตอนเย็นค่ำคืนแห่งนี้นะครับอ่าไปไปดูแรงกันหน่อยละกันตอนนี้ผมก็ตกมาอยู่ <laughs> League of Legends ของผมก็ตกมาอยู่การ์ดเงินแล้วนะครับผมก็จะสู้ ไม่ได้ยังไงเราก็ต้องได้การ์ดทองนะครับนี่ มา เอากันซะหน่อยนะครับ <laughs> ยังไงผมไม่ยอมแพ้ผมจะต้องได้อยู่ในการ์ดทองให้ได้นะครับอืมแหลงทอง แหลงทองต้องเป็นของฉันเชื่อไหมผมไม่เคยคิดมาก่อนนะครับว่าการสู้ในลีกนี้จะโคตรดูเดือดดูตัวดิ <laughs> เออดูตัวแต่ละตัวสิครับโอ้โหดูเดือดจัดจ้าดผมจะป้องกันไว้ก่อนนะครับอืมถ้าไม่ป้องกันผมไปแน่นอนนะครับอืมเห็นไหมผมบอกแล้วในแรงของผมแม่งโคตรดูเดือดอะ จริงๆแค่ไปอยู่การ์ดทองได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะสำหรับผมนะครับอ่า แต่ผมจะยอมไม่ได้ยังไงการ์ดทองก็ต้องเป็นของผมนะครับอืม <laughs> การ์ดทองต้องส่งใบเลยนะเฟ้ยอืมยังไงก็ยอมไม่ได้นะครับมาเลย <laughs> ไหนจะทำอะไรได้ ใส่เข้ามาเลยผมมีโอกาสแพ้มากเลยนะครับดูแต่ละตัวดิโอ้โหยิ่งกินเนื้อตัวนั้นพลังโจมตีหกร้อยเลยนะครับกินพืชพลังโจมตีแปดร้อยอ่ะก็คิดดูนะครับผมว่ามันเก็บแตกไปแล้วนะครับอืม ตายแง่แซะ อ่าผมก็จะโอ้ป้องกันสองนะครับ <laughs> ดูว่ามันจะโจมตีหรือเปล่าถ้ามันโจมตีผมก็ไปนะครับ ดูดิมันจะโจมตีเท่าไหร่มันมีสามนะครับ มา กล้าไหม กล้าใส่เราไหม โจมตีหนึ่งยังอยู่ <laughs> ถือมันให้โอกาสเราสุดๆเลยนะถ้ามันโจมตีหนึ่งเนี่ยผมก็จะเก็บไว้สี่เลยนะครับโจมตีสาม มาโอเคเขาหนึ่งก็ยังโอเคนะครับอืมโหมันมีเลือดต้องเก้าร้อยนะเรื่องของเรื่องนะครับโจมตีห้าร้อยเลยอะ โหสุดจัดอะ <laughs> อ่ามันมีสี่นะครับดูที่มันจะทำไงโจมตีสามเก็บไว้หนึ่งนะครับอืมตามสไตล์ผู้เล่นอืม <laughs> ก็มันได้เปรียบอ่ะมันได้เปรียบสุดๆนะครับหนึ่งสองสามสี่ สี่เลยนะครับ ผมว่าห้าเลยละกันเพื่อมัน มันจะเก็บสแต็กไว้ให้ตัวหลังหรือเปล่า เหลือสามร้อยผมจะป้องกันหนึ่งสองนะครับสามอ่ะมา โอ้ไม่เก็บไว้ตัวหลังผมตายแล้ว มันมีห้าชัวร์ <laughs> มันมีห้าโจมตีผมผมไปแล้วนะเนี่ยดูดิโอ้ชิบหายแล้ว ชิบหายสุดๆเลยโจมตีห้าไปแล้วครับ เงียบเรียบร้อยโอ้โหแล้วผมกินพืช เสียเปรียบจะจัด <laughs> ทำไงได้นะครับอ่าผมจะโจมตีไปเลยแล้วกันเพราะว่ายังไงผมก็แพ้อยู่แล้วนะครับอืม งับ เอ้ยเข้าแค่นี้เองเหรอ <laughs> เออไม่ต้องคิดหรอกโจมตีมาเลยเพราะเราไม่มีสแต็กแล้วนะนาย เราไม่มีอะไรทั้งนั้น เราพร้อมจะยืนหยัดสู้เอื้อเรียบร้อย <laughs> ไปแล้วนะครับแองกิโลซอรัสโอ้โหเห็นไหมบอกแล้ว แข็งจัดจัด <laughs> ไม่รู้จะแข่งยังไงนะครับอืมผมก็จะเอาตัวนี้ไปละกันแล้วก็เอาตัวนี้ตัวนี้ มาลุย <laughs> วันนี้สู้สิบแปดยกอะยังไงผมจะต้องไปอยู่การ์ดทองให้ได้ ไม่ยอมแพ้ แข่งแข่งเราไปอยู่ อ่าอย่างนี้ก็พอไหวอยู่พอฟัดพอเหวี่ยง <laughs> มาเลยถ้าอย่างเงี้ยโอเค มา ป้องกันก่อนป้องกันหนึ่งก่อนนะครับอืม <laughs> เพิ่มจะเปลี่ยนตัวมายับเรานะครับมาเลย นี่ค่อยดูดีหน่อยโอ้โหตะกี้จัดคู่มาแบบ อะไรวะเราต้องพูดว่าอะไรวะ <laughs> เรื่องจริงครับมันพูดอะไรไม่ได้มันต้องพูดว่าอะไรวะอย่างเดียวเลยนะครับอ่าเปลี่ยนตัวมาแล้วก็ เอ่อไม่ป้องกันเลยป้องกันทำไมไม่จำเป็นแล้ว <laughs> สำหรับฉันฉันไม่จำเป็นต้องป้องกัน ดูดูดู โอเคอย่างนี้พอไหวอยู่ยังอยู่ในระดับพื้นเดียวกันนะครับอืมไม่ใช่โอ้โหพลังโจมตีเป็นสองเท่าสามเท่านะครับเลือดเป็นสองเท่าสามเท่านะครับมา ไม่กล้าโจมตีละสิอะโถเอ้ยมามาอย่างนี้ก็โอเคหน่อย เออค่อยดูดีกันหน่อยนะครับอืมผมจะป้องกันหนึ่งสองนะครับเก็บไว้หนึ่ง <laughs> นายมีสี่เอาฉันไม่ลงอยู่แล้วมาเลย <laughs> มาเจ้านกคอหอยพอกเหลือสามนะครับจำไว้นะครับโจมตีเราก็ไม่ลงอยู่แล้วครับ <laughs> ไม่โจมตีนะครับอืมแสดงว่าเก็บสแต็กอย่างเดียวเลยนะครับอืม ผมก็จะอย่างงี้ แล้วก็จะป้องกันหนึ่งสองสามนะครับเก็บไว้หนึ่ง <laughs> มันก็ยังป้องกันไว้หนึ่งนะครับ เฮ้ยมันมีหกแล้วว่าแต่ก็ยังล้มผมไม่ได้นะหกอ่ะมาเลย <laughs> กล้าใส่ไหมล่ะ ไม่กล้าเปลี่ยนเหลือห้ายิ่งล้มไม่ได้นะครับ เปลี่ยนเหลือห้าเฮ้ย ใกล้เคียงล้มได้เลยอ่ะโอ้โหยังป้องกันไม่ได้นะครับอืม จะเปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ <laughs> ผมว่าได้ได้เวลาแล้วแหละอ่าผมก็จะเก็บไว้สี่เลย <laughs> มากล้าโจมไหมล่ะ ผมไม่ลีลาแล้วนะครับโอ้โหมันก็เก็บไว้เหมือนกันนะโอ้โหเหมือนมันเหมือนมันรู้เหมือนมันรู้ เหมือนมันรู้นะครับอืมมาเลยต่างคนโอ้โหนี่สไตล์เดียวกันเลยนะเนี่ย อ่าโจมตีแปด ผมไปแล้วนะครับ โอเค โอ้โหมันแพ้ทางด้วยนะมันสู้จะจัดเลยนะครับ <laughs> ฉันจะขย้ำนายให้เละเลยตัวนี้ผมเพิ่งอีโวมาใหม่เลยนะครับอืม โอเคแล้วก็ป้องกันหนึ่งสองแล้วก็โอเคผมว่าน่าจะไหวอยู่นะ <laughs> เงียบไปเรียบร้อยเออถ้าอย่างนี้ค่อยพอดูดีหน่อยโอเค มาเลย ใส่เข้ามา <laughs> ไปตัวนี้อีโวมาเลยไม่ใช่ไอไฮบริดมาเลยนะครับอืมมันใช้ไฮบริดสองตัวเลยนะแต่ว่าเลเวลมันน้อยนะครับมาเลย ยางสามมาโจมตีเราไม่ลงนะครับ <laughs> ไม่โจมตีด้วยอ่ะเก็บ stack ไว้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนตัวมายับ ไม่ทันแล้วมั้ง เปลี่ยนไม่ได้แล้วว่าลืมไปเลยนะครับ ทำไงดีวะ <laughs> เออเอางี้แล้วกันโอ้โหกดผิดนะครับเรื่องเรื่องแต่มันก็ เจ็บอยู่เหมือนกันเจ็บอยู่เหมือนกันโอเค มันมันมีหกนะครับ <laughs> ไหนทำอะไรกับฉันนายมีหก ผมว่ามันใส่หกเลย ใส่ไหม ใส่หกจริงๆด้วยโอ้โห ปาโทกดผิดนะครับไม่ได้เปลี่ยนตัวโหแต่ว่าผมก็ล้มมันสบายๆเลยนะโอเค <laughs> ก็จะโจมตีหนึ่งนะครับแล้วก็ป้องกันสาม เก็บไว้สิ <laughs> ก็ล้มได้สบายๆอยู่นะครับโอเค อย่างงี้ล่ะเออต้องเอาดูดีกันหน่อยสิ ใครแพ้ก็พลาดอ่ะโอเคนะครับอย่างงี้ ไม่ใช่โอ้โหตัวแบบ สามสี่พันอะไรเนี่ย มามามาอ่า <laughs> ให้ฉันไปอยู่แหลงทองเลยเถอะ ฉันทนอยู่ไม่ได้หรอกในแหลงเงิน เงียบให้หนีปั่นซะหน่อยโอเค <laughs> อ่าก็จบไปแล้วนะครับก็ชนะไปใน ต้องเรียกว่าแมตช์ที่สองนะอ่าแมตช์ที่สองผมก็ชนะนะครับเงินคันไหม โอ้ย ต้องไปอยู่แหลงทองแล้วอยู่ตรงนี้ต่อไปไม่ได้แล้วนะครับอันตรายสุดๆนะครับอืม ไม่ได้เลยตั้งใจจะได้การ์ดทองอยู่ กูเปิดได้บอนโต้ว่าไงเนี่ย <laughs> อ่าเปิดได้แบทคิโอซอรัสว่าไงไม่ได้เราต้องไปอยู่อีก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมจะเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไปสู้นะครับมาลุย กินเนื้อไม่มีเลยนะครับเอาล้วนๆเลยอย่างนี้เลยนะครับล้วนๆล้วนๆมาเลยดูฝ่ายตรงข้ามหน่อย เออค่อยดูดีกันหน่อยมั้ง <laughs> เขาจะเนื้อผมอยู่หน่อยๆนะครับอ่าโอ้โหกินเนื้อหมดเลยเหรอ ป้องกันไว้ก่อนโอเค <laughs> มาเลยมาเลยมาทีเล็กเจนสองนะครับอืมแต่อย่างนี้ผมว่าก็ยังดูดีฟ้านะครับโจมตีสองโอ้ยหักผมด้วยพลังเลยนะ แต่ผมว่าก็คงจะหักผมยากอยู่โอเคมาเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะป้องกันให้สุดฤทธิ์เลยนะครับ แล้วก็เก็บ stack ไว้ให้เพื่อนนะครับ โจมตีสองไหมโจมตีหนึ่ง อ่ากะเขาหน้าว่า กะว่าจะเอาผมตายเลยนะครับอ่าผมจะเก็บไว้อ่ามา น่า <laughs> รู้แก้วรู้แก้วไม่ป้องกันแล้วมาเลย <laughs> อ่ากะว่าโจมตีสี่ผมจะป้องกันสามนะครับอืมรู้แก้ว <laughs> ทีนี้ล่ะมึง <laughs> ตายแน่ <laughs> แปดร้อยแปดสิบแปดนะหนึ่งสองแล้วก็ป้องกันหนึ่งสองนะครับดู stack หน่อยโอเค อยู่แล้วเก็บไว้สาม <laughs> กัดซะ นี่เรียบร้อยสโตมาสุคัตนะครับอ่า ซาโคสุคัตนี่ <laughs> มาเลย <laughs> ฉันก็มีนายนะแต่ไม่ไม่เลเวลเท่านี้ <laughs> อุ้ยมันก็ขวดอยู่นะมีเลือดเป็นพันเลยนะครับอืมโจมตีสองร้อยฝ่านะครับโจมตีสามเก็บไว้หนึ่งนะครับจำไว้ แข็งสุดๆเราอยู่อยู่แล้วโจมตีสามใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ ป้องกันหนึ่งสองนะครับเก็บไว้หนึ่ง <laughs> ไปซะ งับอืมแหมมันไม่เก็บไว้ป้องกันด้วยกะว่าตัวสุดท้ายนี่จะได้เปรียบผมนะครับ <laughs> มา มีห้านะครับ ล้มได้ไหมล่ะห้าเนี่ย ก็มีสิทธิ์ล้มได้นะครับเฮ้ยผมว่าล้มได้เลยนะถ้ามันโจมตีห้าแต่มันแพ้เลยนะถ้ามันโจมตีห้านะครับ โจมตีห้าไหม โจมตีห้าจริงด้วย งับ โอ้โหขอแค่ได้ล้มตัวเดียวมันก็คงพอใจแล้วมั้ง <laughs> เขาคงคิดอย่างนี้นะครับอ่า นี่ผมก็มีห้าเหมือนกันนะครับมาลุย จัดการมันอืมเฮลาโลดอน จิกก็ให้เรียบร้อยแหม ต้องขอสู้หน่อยละกันอ่าผมก็ได้โอ้โหได้สามสิบหกเห็นไหมบอกแล้วไดโนเสาร์ผม มันต่างจากเขาเยอะนะครับเพราะว่าเขาแข็งแกร่งกว่าเยอะเลยนะผมจะพูดให้ฟัง ปกติถ้าไดโนเสาร์แล้วแข็งแกร่งฟ้านะหรือแข็งแกร่งกว่ามากก็จะได้แค่เฮ้ยร้อยแบงค์โอ้โหเลยไปแล้ว <laughs> ก็จะได้แค่ยี่สิบฝ่านะครับอืม เอาอีกสักแมตช์แล้วกันไหนๆก็ไหนๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะสรุปผลให้ฟังแล้วก็แล้วกันนะครับอ่าผมเอากินเนื้อสามตัวเลยไปลุย <laughs> ถ้าเจอน้ำก็ถือว่าสวยสุดๆ <laughs> มา ดูซิจะสู้ได้ไหมครับ นั่นไงเห็นไหมน้ำตัวแรกเลย <laughs> น้ำตัวแรกเลยว่ะโอ้โหแล้วโจมตีเจ็ดร้อยสิบหกอ่ะ เก็บไว้ก็สู้ไม่ได้นะครับแพ้ชัดๆ <laughs> เออเก็บ stack ไว้ก็สู้ไม่ได้นะครับผมว่าผมแพ้ตัวแรกหมดเลยนะเนี่ย แพ้ทางกันจัดอะดูดิ ตายไปแล้วนะครับอืม อืมสไปโนแรปเตอร์ก็ยังสู้ไม่ได้นะครับอืม มันทำไมเป็นอย่างงี้ <laughs> ชีวิตทำไมเป็นอย่างงี้ผมว่ามันโจมตีสองอีกอะอ่ะดูดิ โจมตีสองไหม เฮ้ยแต่กี้เก็บไว้หนึ่งก็ดีอะ โอ้ลืมไปเลยอะแต่กี้เก็บไว้หนึ่งก็ดีนะครับอืม เก็บไว้หนึ่งแล้วยังเก็บ stack ได้อีกไงเรื่องของเรื่องนะครับ ชิบหายมีแค่หกเอง ไม่น่าล้มได้เลยนะครับ พลาดจะจัดเลยอ่ะป้องกันหนึ่งผมแพ้แล้วเนี่ย <laughs> แพ้แบบไม่ได้คิดอ่ะลืมไปเลยนะครับตะกี้โอ้ถ้าป้องกันหนึ่งก็ดีอ่ะโอ้โหเอ้ยอันนี้แพ้แล้วนะครับเพราะเขาโจมตีโอ้ยยังยังยังอยู่นะยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่แต่ stack ผมไม่เหลือแล้วนะ ดูสิโจมตี อยู่ไหม ผมแบบ <laughs> เก็บไว้อย่างนี้ไม่อยู่แน่นอนนะครับอ่ะป้องกันสี่ <laughs> ไม่อยู่แน่นอนแพ้แน่นอน <laughs> มาเลย ดูที่ทีเล็กตัวเดียวจะสู้ได้ไหมอยากรู้เหมือนกันนะครับ คิดเลยคิดเลยคิดให้หนักผมว่ามันโจมตีสี่ โจมตีห้าเลย โอ้โหเอาจริงเอาจริงเอาจริงเอาจังไปไหน วิล้มได้อ่ะแล้วป้องกันสอง โอเค ยังอยู่โอ้โหยังอยู่เอาปราบได้สองตัว คิดดู เพื่อนๆปราบได้สองตัวก็ดูมาเลย <laughs> มามามาอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะชนะไหมครับอ่ามันมีสี่นะครับ ถ้ามันเก็บไว้นี่ผมเงิบเลยนะ ดูสิ เฮ้ยโจมตีหนึ่งเก็บไว้สามนะครับ เก็บไว้สามถ้าเราโจมตีมันอยากชนะมันต้องเก็บ stack ไว้ครับโจมตีเลย นั่นไงเห็นไหมเงียบเรียบร้อยโอ้โหชนะมีตัวเดียวแต่ชนะโอ้โห สุดจัดนะโอเค โอ้โหทีเล็ก โอ้โหทีเล็กนายแน่มาก <laughs> ไม่อยากจะพูดว่าทีเล็กนายแน่มากโหมากระดวงจริงๆนะครับอ่าผมก็กลับมาอยู่ในแหลง ทองที่แบบว่า เออมันต้องอยู่ได้แล้วแหละตอนนี้นะครับ เฮ้ยแต่ยังเหลือเวลาอยู่หลายชั่วโมงเลยนะเหลือเวลาอยู่หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ซึ่ง อะไรก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับอืมแต่ว่าผมว่าคลิปวิดีโอมันก็เริ่มจะยาวแล้วนะ เออถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับถ้าใครได้การ์ดดีๆอยู่อันดับดีๆหรืออะไรก็ฝากแชร์กันได้นะครับอ่า ฝากบอกกันได้นะครับใครได้แบทคิโอซอรัส มาอวดผมก็ได้ผมจะได้อิจฉาไงผมจะได้แบบว่า ทำไมมึงได้แบทคิโออยู่คนเดียววะทำไมกูไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าผมคิดว่าโอกาสที่ผมจะได้นี่ มันเป็นสูตรแล้วนะครับอืมผมจะได้อิจฉาไง อิจฉาริษยา อ่าแล้วก็ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับอ่าสำหรับคนที่ชอบมากๆก็ ดู สองสาม เที่ยว เจ็ดแปด เที่ยวเลยก็ได้นะครับผมก็ไม่ว่ากันนะครับอ่าคลิปวิดีโอหนึ่งอ่าสอบถามได้อะไรได้นะถ้าผมรู้อะไรผมก็จะตอบให้นะถ้าผมไม่รู้ก็ตอบไม่ได้แหละเรื่องของเรื่องมันก็มีแค่นี้แหละ <laughs> อ่าส่วนวันนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับตี rank ส่งท้ายไปแล้วนะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะสรุปผล rank ให้ดูนะครับเออ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะอ่า แล้วก็จะไม่ไม่ก็แล้วไม่ก็แล้วไปเลยไปเลย <laughs> See you again ทุกคนนะครับแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs>